สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ก็ คลิปนี้นะเป็นตอนที่2นะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ทำความสะอาด ต้นไผ่ไปนะครับ แล้วก็เคลียร์พื้นที่เพื่อที่จะทำ ฉาก กั้นไม้แบบวินเทจนะครับ อยู่ด้านหลังกอไผ่2กอนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการขุดเสาประมาณ3ต้นนะครับ ความลึกก็อยู่ที่ 30 เซนติเมตรนะครับ ต่อเสานะครับ ช่วงนี้ก็จะขุดดินง่ายหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ดินก็จะไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ ที่ก่อนที่เราจะเอาเสาลงหลุมนะครับ ก็ เอาถุงมาห่อนะครับ เพื่อป้องกันพวกเชื้อราพวกความชื้นนะครับ ก็ ยืดระยะเวลาการใช้งานของ เสาต้นไม้ได้ไปในระยะหนึ่งนะครับ ก็ ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ สูตรนี้ก็ ลองนำไปปรับใช้กันนะครับ สำหรับคนที่ไม่ได้ขุด หลุมแล้วก็ไม่ได้ใช้ปูนนะครับ ส่วนผมก็จะเอาดินกลบเลยนะครับ ไม่ได้เทปูน หรือทำให้แบบ แข็งแรงถาวรนะครับ แต่ก็ ถามว่าแข็งแรงไหมก็แข็งแรงอยู่นะครับ ก็ใช้เวลาหลายปีอยู่ เพราะว่าสวนตรงนี้ผมก็จะทำไม่ใช่แบบถาวรนะครับ เป็นแบบ ทำตกแต่ง โซนนี้แบบ คือเผื่อไว้นะครับ เผื่อไว้ว่า ในอนาคตอาจจะสร้างบ้านนะครับ ถ้ามีตังค์นะครับ <laughs> แต่ตอนนี้ก็ จัดสวนจัดร้านไปก่อนนะครับ ก็ น่าจะอีกหลายปีอยู่ การตกแต่งตรงนี้ก็น่าจะอยู่ได้หลายปีอยู่นะครับ ส่วนต้นนี้จะเป็นเสากลางนะครับ ที่ฝังลงไปนะครับ ผมก็เริ่ม ตอกไม้คานนะครับ ก็ ใช้ไม้ที่เรามีอยู่นะครับ ก็ไม่ได้ลงทุนอะไรมากนะครับ ในการตกแต่งครั้งนี้ก็มีไม้เก่าอยู่แล้วนะครับ ไม้เดิมนะครับ ซื้อเพิ่มเพียงพวกตะปู นะครับ ก็เริ่มตอกเป็นคานเพื่อที่จะ เอาไม้ เก่ามาแปะนะฮะ ผมก็ไม่ได้วัด สายวัดนะครับ ก็ใช้ระดับตาเลยนะฮะ ใช้ความรู้สึกล้วนๆนะครับ ไม่ได้มีทฤษฎีอะไรมากมายนะครับ ก็ใช้ความรู้สึก คิดว่ามันจะแข็งแรงนะครับ ถ้าเรามีใจรักในการจัดสวนหรือตกแต่งนะครับ อะไรๆก็ไม่มีคำว่ายากนะครับ อยู่ที่ใจเราครับ อยู่ที่ความชอบอยู่ที่ความขยันหมั่นเพียร พอเราทำเสร็จพอเราได้ชื่นชมมันก็มีความสุขนะครับ มันก็คือการได้ มีความคิดไอเดีย ทำให้สมองเราไม่โล่งนะครับในแต่ละวันนะครับ การจัดสวนนะครับ มันเป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งที่บอกไม่ถูกนะครับ คนที่รักในการจัดสวนหรือรักในการตกแต่งบ้านตกแต่งสวนเนี่ยจะเข้าใจในจุดนี้นะฮะ ตอนนี้ผมก็เริ่ม แปะไม้เก่าแล้วนะครับ ก็เดิมทีจะเป็นแนวทาง นอนนะครับ แต่ ตอนนี้ผมยังได้ฟิลไม้แบบตั้งนะครับ เพื่อที่ อาจจะเขียนชื่อร้านนะครับ ตรงที่เป็นไม้เก่านี่นะฮะ วันนี้อากาศดีนะครับ ฝนไม่ตกก็อากาศครึ้มๆไม่แดดมากก็เหมาะกับการจัดสวนเหมาะกับการทำงานนะฮะ ตัวนี้ผมจะใช้น็อตยิงเลยนะครับน็อตยิงสกรูเข้าไปเลยนะครับ เดิมทีว่าจะใช้ตะปู แต่มันตอกยากนะครับ เราใช้เป็นน็อตยิงจะสะดวกสบายกว่านะครับ แล้วก็ไม่ทำให้ไม้แตกด้วยนะฮะ นี่นะครับก็เริ่มทำไปเรื่อยๆนะครับเพลินๆนะครับไม่ได้รีบนะครับ เอาตามที่เราชอบเลยนะครับ ไม่มีผิดมีถูกนะครับ ในการจัดสวนและก็ไอเดียนะฮะ เสร็จแล้วครับกับการ ก่อสร้างฉากกั้นไม้เก่าแนววินเทจนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ คือนี่แหละครับความตั้งใจที่ผม ทำไว้ ใช้เวลาทำอยู่ 2 วันนะครับ ก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ ใช้ วัสดุที่เก่าที่มีอยู่นะครับ ก็นี่นะฮะ เป็นฉากไม้นะฮะ อยู่ด้านหลังต้นไผ่นะครับ ที่ผม ปลูกไว้นะครับ ก็จัดตกแต่งสไตล์สวนไผ่นะครับ ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็แข็งแรงอยู่นะครับ แข็งแรงอยู่ ทำแบบไม่ได้แบบ เขาเรียกอะไร ไม่ได้แบบถาวรมากนะครับ ก็ เป็นการตกแต่งนะครับ เพราะว่าอนาคต อาจพื้นที่ตรงนี้นะ อาจจะ ถ้ามีเงินก็อาจจะสร้างเป็นบ้านนะครับ แล้วก็เลยไม่ได้ทำให้มันแบบถาวรมากมายนะครับ แต่ก็ มีความแข็งแรงอยู่นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ที่เป็นดินที่ว่างไว้เนี่ย ผมคิดว่าจะจัดสวนนะครับแล้วจะเอาหินสีขาวมาลงนะครับซึ่ง ผมอยากทำเป็นน้ำตกมากนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะได้ทำไหมนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ทำเป็นน้ำตกก็จะทำเป็นสวนหินนะฮะซึ่งตรงนี้จะเป็นเอาหินขาวมาลงนะครับแล้วก็อาจจะมีต้นไม้เล็ก เล็กๆน้อยๆนะครับแต่งสลับกับ หินขาวให้ดูสดชื่นดูสวยนะครับส่วนมุมนี้นะครับก็ คิดว่าจะเอาต้นไม้มาลงนะครับถ้าทำเป็นไม้มาทั้งหมด สวนมันจะดูแข็งเกินไปนะครับให้ความต้นไม้พลิ้วไหวหน่อยนะครับ ก็จะจากตรงนี้ก็น่าจะเป็นต้นไม้เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเป็นต้นอะไรนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมในคลิปที่2คลิปนี้นะครับเดี๋ยวคลิปที่3นะผมจะมาจัดสวนตรงนี้ให้ชมกันนะครับว่าสวนจะออกมาดูดีและสวยเป็นธรรมชาติแค่ไหนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับไว้ติดตามกันในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ